คลิปนี้ส้มจะชวนทุกคนมาศาลเจ้าแม่ทับทิม อยู่ตรงสะพานกรุงธนหรือสะพานซังฮี เป็นศาลเก่าแก่ดั้งเดิมตั้งแต่รัตนโกสินทร์ตอนต้นหรือเทียบรัชกาลที่สามเลยทุกคน ศาลที่นี่เป็นศาลในความเชื่อของชาวจีนไหหลำหรือไหหนาน ซึ่งมีชื่อเรียกว่าเจ้าแม่ตุ้ยป่วยเจงเหนียง หรือเขาจะเรียกว่าจุ้ยโบเนียว เราก็จะมาที่นี่แล้วก็มาไหว้ขอพรท่าน ท่านศักดิ์สิทธิ์มาก เราเพิ่งมาครั้งแรกแล้วตั้งใจเลยว่าจะต้องมาให้ได้ เราก็มาบูชาชุดบูชา แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่อ่ะแนะนำทุกจุดในการไหว้จุดเทียนแดงเสร็จแล้วก็ไปปักธูปทั้ง จุดต่างๆ มีประมาณ สิบเอ็ด จุดทุกคน แล้วก็ไม่ยุ่งยากเลย เพราะมีคำแนะนำตลอด มีเจ้าหน้าที่ดูแล แล้วก็ไปถวาย น้ำมันตะเกียง บริเวณศาลเจ้าเนี้ยเป็นศาลเจ้าเก่าแก่ที่สมัยชาวไหหลำอพยพมา แล้วก็นำพระแม่เจ้าแม่มาด้วย แล้วพอตั้งหลักปักฐานเรียบร้อยแล้วก็ตั้งศาลเดิมเป็นศาลไม้ตามคติธรรมของทางจีน แล้วก็ได้มาทำให้สมบูรณ์ขึ้นในสมัยรัชกาลที่ห้านะทุกคน ดูพระพักตร์พระองค์เจ้าแม่หรืออาม่าเนี่ย ใจดีมากเลยทุกคน แล้วเราในนี้ก็จะมีเทพองค์ต่างๆ จะมีมุมขอพรจากท่าน เรามาขอเรื่องการงานนะทุกคน แต่บางคนเขาก็เน้นมาขอเรื่องความรัก เราก็แล้วแต่เลยทุกคน เวลามาเราก็แนะนำเลยว่าตั้งจิตให้สบาย แล้วก็นำบุญมาถวายองค์เทพก่อน หลังจากนั้นเราก็ค่อยขอพร ท้ายสุดสุดท้ายเราก็จะเอากระดาษเงินกระดาษทองไปเผา แล้วก็ในความเชื่อคือการมีกินมีใช้ในที่สุดนะทุกคน ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆนะ